สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Pet Sematary ปี สองพันยี่สิบสาม ภาค Bloodlines สร้างขึ้นจากนิยายของสตีเฟนคิงที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุสานแห่งหนึ่ง ที่เมื่อฝังศพอะไรลงไปแล้ว มันจะกลับมามีชีวิต พร้อมกับนำสิ่งชั่วร้ายกลับมาด้วย ซึ่งภาคนี้เป็นภาคต่อจาก Pet Sematary ปี สองพันสิบเก้า แต่จะเป็นการเล่าเรื่องย้อนกลับไปยังเหตุการณ์วัยหนุ่มของจัส ชายแก่ในภาคก่อนหน้า ว่าที่มาของเขาเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเริ่มต้นขึ้นที่ตำนานเก่าแก่โบราณเรื่องหนึ่ง สุสาน Pet Sematary โดยมีตำนานเล่าว่า ใน หนึ่งร้อย ปีก่อน มีชนเผ่าพื้นเมืองเผ่าหนึ่ง ชื่อว่ามิสแม็กซ์ สร้างสุสานแห่งหนึ่งขึ้นมา เพื่อเรียกวิญญาณของสัตว์ป่า มาปกป้องจากวิญญาณร้ายอันเก่าแก่ ที่สิงสถิตอยู่ณป่าแห่งนี้ พวกเขาสร้างกำแพงไม้กั้นสุสานไว้ เพื่อปกป้องผู้คนที่ย่างกายเข้ามาในสุสาน แต่วิญญาณร้ายก็ยังคงคอยหลอกล่อผู้คน ที่อยากเจอคนรักผู้ล่วงลับอีกครั้ง ตัดมาที่เมืองรุตโล รัฐแมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า กลางดึกคืนหนึ่งที่เงียบสงัด มีชายคนหนึ่ง เขากำลังลากศพเข้ามายังสุสาน Pet Sematary เขากระดกเหล้าหนึ่งครั้งเพื่อย้อมใจ ก่อนจะฝังร่างนั้น และนำแท็กป้ายชื่อของพลทหารมาวางไว้ แต่จู่ๆดินที่กลบไว้ก็เกิดขยับจนพลั่วที่ปักไว้นั้นหล่นลงมา สุนัขที่ชื่อเฮนริกเข้ามาดมที่หลุมศพใกล้ๆ แต่แล้วก็ปรากฏมือของร่างนั้นโผล่ขึ้นมาจากหลุมและจับมันไว้ ตัดภาพมาที่ในเมืองรุโทร ชายที่สูบบุหรี่อยู่หน้าบ้านเขามีชื่อว่าแดน และลูกชายของเขาที่ชื่อจัส พระเอกของเรื่อง เขาได้งานที่มิชิแกน และกำลังเตรียมตัวเพื่อออกเดินทางจากเมืองนี้ไป เขาแซวกับพ่อเล็กน้อย ก่อนจะมีสองสาวเดินออกมาจากในบ้าน ด้านซ้ายคือเคที่แม่ของเขา ส่วนด้านขวาคือนอร์มาแฟนสาวของเขา จัสและนอร์มาเดินทางเข้ามาในเมือง ก่อนที่พวกเขาจะได้เห็นอาการของพ่อ ที่ดูเหมือนโล่งใจกับบางสิ่ง ระหว่างที่จัสเดินถือกล่องอยู่นั้น เขาได้ทำรูปใบหนึ่งตกลงมา มันเป็นรูปที่ทำให้นึกถึงอดีตของเขาที่มีร่วมกับเพื่อนสนิททั้งสองคน เสียงกริ่งของประตูดังขึ้น มันดึงสติเขากลับมา เขาเงยหน้ามาก็พบกับบิล ชายในตอนต้นเรื่อง บิลเป็นพ่อของทิมมี่ หนึ่งในเพื่อนสนิทของจัส ทั้งสองคนทักทายกัน จัสช่วยเขายกของ ก็สังเกตเห็นว่าเขานั้นซื้อของเยอะมาก เลยแซวว่ามีปาร์ตี้ที่บ้านหรือเปล่า เขาบอกว่าทิมมี่ลูกชายของเขากลับมาแล้ว จัสก็ตกใจเพราะรู้ว่าไปประจำการเป็นทหารในสงครามที่เวียดนาม บิลบอกว่าทิมมี่ได้เหรียญซิลเวอร์สตาร์ เป็นฮีโร่ที่กลับมาจากสงคราม และปลดประจำการแล้ว เขาภูมิใจกับลูกชายมาก เขาถามจัสว่าจะไปอยู่ไหน จัสก็บอกบิลเรื่องจะเดินทางไปมิชิแกนพรุ่งนี้แล้ว พอดีได้งานที่พีคคอน บิลก็เหน็บไปว่า พระเจ้าไม่เคยเรียกนายเลยสินะ คุยเสร็จ เขาก็อวยพรให้จัส enjoy กับความสงบ และขึ้นรถไป ในช่วงเวลากลางคืน จัสได้เล่าให้ที่บ้านฟังเรื่องที่เจอบิลในเมือง รวมถึงเรื่องที่เพื่อนของเขากลับมาจากสงครามแล้ว เขารู้สึกภูมิใจที่เพื่อนเป็นฮีโร่และได้เหรียญซิลเวอร์สตาร์ แต่พ่อของเขาก็คิดว่าโชคดีมากแค่ไหนแล้ว ที่กลับมา เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องแลกกับอะไรบ้างเพื่อเหรียญซิลเวอร์สตาร์นั่น บิลเองก็เสียใจจนแทบเป็นบ้า ตอนที่รู้ว่าลูกชายคนเดียวของเขาต้องไปรบ พ่อชวนจัสออกไปนั่งเล่นที่สนามไอซ์ฮอกกี้ ทั้งสองคนมาถึงที่สนาม แดนบอกกับลูกชายว่า อยากให้ได้อยู่นอกเมืองนานๆหน่อย จัสฟังก็ขำๆ ทันใดนั้น นายกเทศมนตรีเบนสัน ประกาศว่ารายชื่อทหารเกณฑ์ชุดใหม่มาแล้ว ทุกคนสามารถไปดูได้ และขอให้โชคดี จัสเข้าไปดูประกาศรายชื่อ แต่ครั้งนี้ก็ยังไม่มีชื่อของเขา พ่อบอกกับเขาว่าให้ขอบคุณแม่ เพราะอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันให้เขารอด แล้วถามว่าเขาได้ไปบอกลาแมนนี่ เพื่อนสนิทของเขาหรือยัง ดูเหมือนว่าจัสจะยังไม่ได้ไปเจอ พ่อเลยบอกว่าชีวิตคนเรามันสั้น อะไรที่ยังทำได้ก็รีบทำซะก่อนจะไม่มีโอกาส ตัดภาพมาที่นายกเทศมนตรีเบนสัน ที่ยืนคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ามาเจอรี่ มีนายอำเภอบอกเขาว่า เจอหลุมศพขนาดใหญ่ถูกขุดขึ้นมา ขนาดของหลุมก็ใหญ่ประมาณสุนัขทั้งตัว หรือมากกว่านั้น เธอฟังเสร็จก็มีสีหน้าไม่สบายใจ ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น จัสที่เดินผ่านมาพอดี นายกเทศมนตรีเบนสันจึงได้แสดงความดีใจกับเขา ที่เป็นคนแรกของบ้าน ที่ได้ออกจากเมืองนี้ไปสู่โลกกว้าง และบอกว่าพ่อของนายต้องภูมิใจมากแน่นอน จัสฟังก็ยิ้มยิ้ม แล้วฝากทั้งสองคนช่วยดูแลพ่อของเขาด้วย หลังจากที่จัสเดินจากไป ทั้งสองคนมองหน้ากันเหมือนมีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นในเมืองนี้ รุ่งเช้า จัสเตรียมออกเดินทาง เขาบอกลาพ่อกับแม่ที่ยืนให้กำลังใจอยู่หน้าบ้าน และมองไปที่บ้านต้นไม้ ที่เคยเล่นกับเพื่อนในวัยเด็ก แล้วก็ขับรถออกไป ระหว่างทาง นอร์มาสังเกตเห็นความกังวลของจัส เธออยากให้เขายิ้มแย้มหน่อย แล้วเธอก็ตะโกนออกไปนอกรถ ว่าเรากำลังจะออกไปจากเมืองนี้แล้ว แต่ทันใดนั้นก็มีนกตัวหนึ่ง บินมาชนที่กระจกหน้ารถจนร้าว ทั้งสองเดินออกไปดูหน้ารถ และได้เห็นสุนัขของบิล มันมีสภาพที่มอมแมม เขาเลยอยากจะพามันกลับไปที่บ้านของบิลด้วย ตัดมาที่บ้านหลังหนึ่ง หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าดอนน่า น้องชายของเธอชื่อแมนนี่ เพื่อนสนิทของจัส เธอชอบทำงานประดิษฐ์แนวชาวเนทีฟอเมริกัน ทั้งสองคนออกมานั่งเติมของที่สวนทานตะวัน เธอถามกับน้องชายว่า รู้เรื่องที่จัสจะออกจากเมืองนี้แล้วใช่ไหม เขาบอกว่าเมืองนี้มีคนแค่ เก้าร้อยห้าสิบหก คนเอง ใครข้ามถนนโดนรถชนยังได้ยินเลย นอร์มาก็ถามน้องชายอีกว่า ถึงเวลาของเราหรือยังที่จะออกไปจากที่นี่ เธอเล่าว่าเธอส่งงานศิลป์เข้าไปในเมือง และทางนิวยอร์กก็ติดต่อกลับมา ว่าอยากให้เธอไปจัดแสดง เธอเลยอยากให้เขาไปกับเธอด้วย ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น แมนนี่สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เขาลุกขึ้นเดินไปหาที่มาของเสียง ก็ไปเจอกับรอยเลือดที่เปื้อนดอกทานตะวัน แล้วพยายามเดินเข้าไปที่รอยเลือด แต่ก็สะดุดรากไม้จนล้มลง ทำให้มือของเขาไปทิ่มกับหนามแหลมจนเป็นแผล จัสกับนอร์มาเดินตามเฮนริกจนมาถึงบริเวณบ้านของบิล เขาตะโกนเรียกเพื่อนที่ชื่อเทมมี่ เทมมี่ปรากฏตัวขึ้นในบ้าน เขาทักทายจัสจากในบ้าน พูดเรื่องที่จัสได้งานที่มิชิแกน และพูดดูถูกว่าจัสว่า ตอนอยู่ในสนามรบ คงกลัวจนฉี่แตกและไม่รอดตั้งแต่วันแรก แกมันโชคดีที่พ่อของแกจ่ายเงินใต้โต๊ะ จนทำให้แกอดทหาร จัสก็สับสนในสิ่งที่เขาพูด ระหว่างที่กำลังจะกลับ เจ้าหมาเฮนริกก็เข้ามากัดที่แขนของนอร์มาอย่างดุร้าย มันกัดแรงมากจนเป็นแผลใหญ่ จัสตะโกนให้ทิมมี่เรียกมันกลับไป เขาออกมายิงปืนขึ้นฟ้า จนทำให้มันปล่อยจากนอร์มา เขาตะโกนด่าเทมมี่ด้วยความโมโห และรีบพาเธอไปโรงพยาบาลทันที นอร์มาต้องนอนพักดูอาการที่โรงพยาบาลสักคืนสองคืน หมอบอกว่าโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก แต่จัสก็รู้สึกผิดมาก นอร์มาก็ปลอบใจแล้วบอกว่า มันไม่ใช่ความผิดของเขา เขาให้เธอพักผ่อน และพรุ่งนี้เขาจะมาหาใหม่ จัสเดินออกมาชนกับแมนนี่โดยบังเอิญ เลยถามว่ามือเป็นอะไร แมนนี่ก็ตอบขำๆว่า เดินดูนกเพลินไปหน่อย จัสเลยชวนเขาไปนั่งคุยกัน จัสรู้สึกว่าแมนนี่นั้นพยายามหลบหน้าเขา เขาเลยเล่าเรื่องที่นอร์มาถูกสุนัขของทิมมี่กัดให้ฟัง จัสรู้สึกว่าทิมมี่เปลี่ยนไป แมนนี่บอกว่าพี่สาวของเขาก็เจอทิมมี่ เธอเล่าให้ฟังว่าเขาพูดพึมพำกับตัวเองอยู่คนเดียว กำลังท่องรายชื่อใครอยู่ และเดินผ่านพี่สาวของเขาไป โดยไม่ทักทายอะไรเลย จัสรู้สึกว่าเริ่มมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นที่นี่ แมนนี่เข้าใจว่าเพื่อนเพิ่งกลับมาจากสงคราม ก็คงผ่านเรื่องเลวร้ายมามาก จัสตัดสินใจขับรถมาที่บ้านของทิมมี่อีกครั้ง เขาเห็นทิมมี่ยืนนิ่งมองฟ้าอยู่ไม่ไกล ข้างเท้าของเขามีซากสัตว์ตัวหนึ่งเหมือนโดนกัดกินจนเละ จัสสังเกตเห็นมือของทิมมี่ที่เต็มไปด้วยเลือด แล้วพยายามเดินเข้าไปหา แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงบิลเดินเข้ามาข้างหลัง พอจัสหันมาอีกที ทิมมี่ก็หายไปแล้ว เขาเล่าเรื่องที่เจ้าหมาเฮนริกกัดนอร์มาจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่บิลไม่เชื่อ จัสขอเขาไปเจอกับทิมมี่ แต่บิลปฏิเสธ และบอกว่าไม่อยากให้ใครมาเจอเขาในตอนนี้ อ้างว่าอยากให้ลูกชายนั้นได้อยู่กับตัวเองก่อน จัสยังยืนยันจะเข้าไปข้างใน แต่บิลก็ยกพลั่วขึ้นพาดบ่าเพื่อเป็นสัญญาณเตือน เขาเลยต้องหยุด และบอกว่าแค่เป็นห่วงเพื่อนเท่านั้น เพราะรู้สึกว่าทิมมี่นั้นดูเปลี่ยนไป แล้วบอกว่าจัสไม่ได้เจอลูกชายของเขาหลายปีแล้ว แล้วจู่ๆก็ทำเป็นอยากเจอ และพูดเรื่องที่พ่อของเขาติดสินบนเพื่อให้เขานั้นรอดทหาร จัสได้ฟังก็ถึงกับอึ้ง เลยฝากความเป็นห่วงถึงเพื่อน แล้วก็เดินออกไป จัสเดินทางกลับไปที่บ้าน พ่อและแม่ก็ตกใจว่าทำไมถึงกลับมา เขาเล่าเรื่องที่นอร์มาโดนเจ้าหมาเฮนริกกัดจนต้องเข้าโรงพยาบาล เลยต้องอยู่ที่นี่อีกพักหนึ่ง จัสอยากรู้เรื่องที่พ่อจ่ายเงินใต้โต๊ะ โดยให้หมอเขียนว่าเขามีอาการกระดูกงอก เพื่อทำให้เขารอดการเกณฑ์ทหาร แดนไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่เขาทำลงไป จัสไม่ต้องการให้พ่อมาปกป้องอะไรแบบนี้ แต่พ่อก็ยืนยันว่าเขาต้องทำ ตราบใดที่เขายังอยู่ในเมืองนี้ ตัดมาที่บ้านของบิล ทิมมี่นั่งพูดพึมพำอยู่คนเดียว ถึงรายชื่อคนในเมือง มีชื่อของมาเจลลี่ วอตเบิร์น นายอำเภอแอนเดอร์สัน นายกเทศมนตรีเบนสัน ครอบครัวแคนดอน แมนนี่และดอนน่า แล้วพูดซ้ำๆกับตัวเองว่าต้องรีบจัดการพวกมัน ระหว่างที่พูด เขานำเล็บนิ้วโป้งขูดกับปลายนิ้วชี้และนิ้วกลางจนเป็นแผล และนำเลือดมาวาดเป็นรูปก้นหอยในกระดาษ ในคืนนั้น มาเจอรี่กลับมาถึงบ้าน ระหว่างที่เธอกำลังดูตู้จดหมาย และเดินเข้าบ้าน ก็เจอกับเจ้าหมาเฮนลิกที่ยืนอยู่ ระหว่างที่เธอทักทายเจ้าหมาเฮนลิก เธอได้ยินเสียงเท้า เธอหันหลังมาดู ก็ได้พบกับทิมมี่ที่ยืนอยู่ที่ริมถนน เธอทักทายเขา เขากลับพูดเรื่องแปลกๆออกมา และพูดเรื่องที่คุณพ่อของเธอนั้นได้จบชีวิตตัวเองลง พร้อมเสียงเจ้าหมาเฮนลิกที่ขู่อยู่ข้างๆ จนเธอต้องรีบเดินห่างออกไปและกลับเข้าบ้าน ตัดภาพมาที่งานเลี้ยง แมนนี่กับดอนน่ามาร่วมงานนี้ ขณะเดียวกัน มาเจลลี่โทรศัพท์คุยกับนายกเทศมนตรีเบนสัน เรื่องที่เจอทิมมี่ที่บ้าน เขาฟังแล้วก็คิดว่ามันแปลกมาก ที่ทิมมี่รู้เรื่องที่คุณพ่อของเธอได้จบชีวิตตัวเอง มาเจอรี่คิดว่าบิลน่าจะฝังร่างของทิมมี่ที่สุสาน Pet Sematary นายกเทศมนตรีก็เห็นด้วย ว่าบิลน่าจะทำเรื่องเลวร้ายขึ้นแล้ว และมันอาจจะมีเรื่องบานปลายมากกว่านี้ เขาเลยจะเรียกประชุมหัวหน้าชุมชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังวางสาย มาเจอรี่นั่งอ่านจดหมายสั่งเสียของคุณพ่อต่อ แต่ก็มีบางสิ่งกำลังเข้ามาที่บ้านของเธอ มันพุ่งเข้ามาทำร้ายเธอถึงในบ้าน ตัดกลับมาที่งานของชาวพื้นเมือง ดอนน่าชวนแมนนี่มาเต้นราม ระหว่างที่เต้นอยู่ ทิมมี่ก็ปรากฏตัวที่ด้านหลัง และขอเธอเต้นราม ทิมมี่พูดจากับดอนน่าด้วยท่าทีแปลกๆ พร้อมล้มตัวลงมาพูดว่า หน้ากากพื้นเมืองนั่น มันไม่ช่วยแกกับน้องชายหรอก แมนนี่เห็นดังนั้น จึงพุ่งตัวมาชาร์จใส่ทิมมี่ สองคนล้มลง ทิมมี่นอนนิ่งแล้วถามว่า ได้ยินเสียงนั้นไหม เสียงของผืนป่าที่ดังออกมา และบอกว่าแกทั้งสองคนจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่หรอก สลับภาพมาที่ร้านอาหารในเมือง แดน นายอำเภอ และนายกเทศมนตรีเบนสัน กำลังนั่งประชุมกันอยู่ เขาถามว่าทำไมมาเจอรี่ยังมาไม่ถึงสักที สักพักเธอก็มาถึง พร้อมกับบาดแผลบนใบหน้า ทุกคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอบอกว่าเพิ่งจัดการเจ้าหมาเฮลิกไป และให้รีบไปจับตัวทิมมี่ให้เร็วที่สุด ตัดกลับมาที่บ้าน ดอนน่าเธอพูดถึงฝันร้ายที่เธอเห็นในช่วงไม่กี่สัปดาห์นี้ มันดูเหมือนจริงมาก และคิดว่ามันน่าจะเป็นลางไม่ดี เธอนึกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองลุดโล คุณย่าของเธอเล่าว่า พวกเราเป็นคนสร้างสุสานนั่นขึ้นมา จริงๆก็เพื่อใช้ป้องกันสิ่งชั่วร้าย แมนนี่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เธอบอกว่า โลกของเรานั้นเกิดขึ้นมายาวนานแล้ว มันไม่แปลกที่จะเป็นศูนย์รวมของสิ่งที่ดีและสิ่งที่ชั่วร้าย เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของทิมมี่ มันเป็นบางสิ่งที่ควบคุมเขาอยู่ ภาพสลับให้เห็นทิมมี่ที่มาที่หนองน้ำเพื่อทำบางอย่าง แดนนั่งจิบเบียร์อยู่หน้าบ้าน เหมือนว่าเขานั้นกำลังเฝ้าระวังเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น จัสนอนฝันเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาจนสะดุ้งตื่น เขาเห็นเงาปริศนาวิ่งหายไปที่หน้าต่าง เหมือนมายืนจ้องมองเขาอยู่สักพักแล้ว เขารีบหยิบปืน แล้วออกมาเล็งไปทางหน้าต่างทันที พบว่ามีบันไดมาพาดที่หน้าต่างห้องนอนของเขา เขาเล็งปืนไปที่บ้านต้นไม้ ก็ไม่พบอะไร เลยลองเดินดูรอบๆบ้าน ก็พบกับรูปถ่ายสมัยเด็กบนถนน พร้อมกับบุหรี่มวนหนึ่ง ใบหน้าของทั้งสามคนในรูป ถูกบุหรี่จี้จนเป็นรู มีรถพ่วงขับมาด้วยความเร็วจนเกือบจะชนเขา เขามองไปรอบๆอีกครั้ง ก็ไม่มีอะไร เลยเดินมาที่หน้าบ้าน ก็เจอพ่อนอนอยู่หน้าบ้าน แดนก็ตกใจที่เจอลูกชายออกมาถือปืนกลางดึกแบบนี้ จัสไม่ได้พูดอะไร แล้วก็เดินเข้าบ้านไป ปรากฏร่างของทิมมี่ที่ยืนอยู่ไม่ไกล เฝ้ามองไปที่บ้านหลังนั้น จัสเข้ามาในห้อง มีเสียงดังที่หน้าต่าง จนเขาต้องเล็งปืนขึ้นมา เสียงนั้นคือแมนนี่ที่แอบปีนเข้ามาหาจัส ทั้งคู่มานั่งคุยกันในรถ แมนนี่สงสัยว่าทำไมต้องเป็นทิมมี่ จัสก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาว่าจะลองไปหาคำตอบที่โบสถ์เก่าแก่ดู เพราะเคยได้ยินว่าที่นั่นได้เก็บเรื่องราวต่างๆของเมืองนี้ไว้ ดอนน่าอยู่ที่บ้าน เธอได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งอยู่ชั้นบน ก็เรียกถามว่าเป็นแมนนี่หรือเปล่า เสียงนั้นยังไม่หยุดเธอเดินมาที่บันได โดยไม่ทันสังเกตเห็นทิมมี่ที่เข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว เขาปิดไฟในบ้านลงด้วยความตกใจ เธอจึงค่อยๆเดินถอยไปข้างหลัง เธอชนกับทิมมี่จนล้มลง เธอพยายามพูดให้เขาได้สติ แต่เขาก็พุ่งเข้ามาหาเธอ และนำมีดแทงเข้าไปที่เธอทันที มันบอกว่าชายที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ทิมมี่ เธอหยิบมีดเฉือนไปที่แขนของมัน แล้ววิ่งหนีออกมา เธอวิ่งเข้ามาในสวนทานตะวัน แต่มันก็ตามมาทัน แล้วล็อกตัวเธอไว้ พร้อมเดินหายไปในทุ่งทานตะวัน จัสกับแมนนี่มาถึงโบสถ์ ทั้งสองคนเดินดูรอบๆ เขาเจอบันทึกของผู้ก่อตั้งที่นี่ โดยเนื้อหาส่วนใหญ่นั้น ได้ถูกเขียนโดยนักบุญคนหนึ่ง เนื้อหาในบันทึกจะย้อนกลับไปที่ปี หนึ่งหกเจ็ดสี่ ดินแดนของชาวพื้นเมืองมิกซ์แม็กซ์ มีกลุ่มนักสำรวจกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังออกตามหานักเดินทางที่ชื่อว่ารุโทร เขาหายตัวไปในภารกิจสำรวจผืนดิน หลังจากที่เขาได้เจอกับบางอย่างเข้า กลุ่มนักสำรวจได้เดินทางมาถึงดินแดนของชาวมิกซ์แม็กซ์ ชายคนหนึ่งสงสัยว่า ถ้าชาวพื้นเมืองเชื่อว่าแผ่นดินนี้เป็นส่วนหนึ่งกับพวกเขา แล้วทำไมพวกนั้นถึงได้ย้ายออกไป วิลเลียมบอกว่าที่แห่งนี้มันปลูกอะไรก็เน่าตาย ทำให้ทีมสำรวจเหนื่อยล้า จนได้ยินเสียงกระซิบจากในป่า พวกเขาได้เจอสถานที่ที่เอาไว้ฝังร่างของสัตว์ป่า ชาวพื้นเมืองเชื่อว่า วิญญาณของสัตว์ป่านั้น จะขับไล่และปกป้องพวกเขาจากวิญญาณร้าย บรรยากาศที่แห่งนี้เหมือนมีกลิ่นของความตายเต็มไปหมด ยิ่งเดินไปลึกขึ้น ก็พบแต่บรรยากาศของความตาย ความตายในดินแดนนี้ กลับเป็นประตูไปสู่ชีวิตอมตะ ในวังวนอันเป็นปริศนา มีชายคนหนึ่งนั่งตีกลองอยู่ วิลเลียมวานให้บาทหลวงสอบถาม ว่ารุดโลและคนของเขานั้นหายไปไหนหมด ชายพื้นเมืองพูดว่า รุดโลเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินนี้ไปแล้ว คนของเจ้าไม่ยอมฟังเรา พวกเขานำร่างของรุดโลไปฝังในสุสานนั้น มันเป็นการไปปลุกสิ่งชั่วร้ายในป่าขึ้นมา มีทีมงานคนหนึ่ง เดินสำรวจอยู่ ก็พบกับรุโทรที่กำลังกัดกินซากสัตว์อยู่ เขาร้องเสียงดังจนทุกคนต้องรีบไปดู ทุกคนเห็นรุโทรกำลังกัดร่างของชายคนนักสำรวจ วิลเลียมตะโกนเรียกเขา แต่เขากลับมองและลุกขึ้นมาพุ่งเข้าใส่ทุกคน จัสและแมนนี่ได้อ่านบันทึกต่อ ก็ได้รู้อีกว่า กลุ่มนักสำรวจได้ตั้งกลุ่มปกป้องเมืองแห่งนี้ และได้ส่งต่อหน้าที่กันจากรุ่นสู่รุ่น อะไรก็ตามที่ถูกฝังในผืนป่าแห่งนั้น มันจะกลับมามีชีวิต มีรายชื่อครอบครัวผู้ก่อตั้งเมืองลุดโลทั้งเจ็ด ในนั้นมีครอบครัวแคนดอนของจัสและคนอื่นๆอยู่ด้วย ตัดภาพมาที่แดน เขานั่งอ่านหนังสือบันทึกของพ่อแม่อยู่หน้าบ้าน ในบันทึกเล่าถึงการฟื้นกลับมาของคนตาย ซึ่งเกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง ผู้ที่ฟื้นจากความตาย จะได้ยินเสียงกระซิบของบางอย่าง ที่คอยสั่งให้เขาทำสิ่งต่างๆ ยิ่งฟื้นขึ้นนานเท่าไหร่ ก็จะยิ่งกระหายเลือดเท่านั้น บันทึกยังได้บอกจุดอ่อนของพวกมัน ซึ่งจะต้องจัดการไปที่ดวงตาของพวกมัน ตัดภาพมาที่ทิมมี่ เขากำลังนำร่างของดอนน่ามาที่สุสาน เพื่อจะทำอะไรบางอย่าง เช้าวันถัดมาที่บ้านของบิล เขาเดินไปหาทิมมี่ ที่กำลังกินเนื้อดิบอยู่ เขาถามถึงเฮลิกมาของเขา ทิมมี่ก็บอกว่ามันตายแล้ว บิลถามต่อว่า นั่นเลือดของมันเหรอ เขาตอบเพียงแค่
ไม่
แล้วก็ค่อยลุกขึ้นมา พร้อมกับบอกว่า
ทิมมี่ไม่ได้อยู่ที่นี่
ก่อนจะเดินออกไป บิลเข้าไปนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง แล้วสำนึกได้ว่าเขาได้ทำสิ่งผิดพลาด ที่ไม่อาจให้อภัยขึ้นมาแล้ว จัสกับแมนนี่รีบขับรถกลับมาที่บ้าน เขาเดินมาหาพ่อ และท่องเรื่องรายชื่อครอบครัวผู้ปกป้องให้ฟัง รวมถึงชื่อของครอบครัวตัวเองด้วย แดนเลยพาลูกชายเดินเข้ามาในสุสาน มันมีพลังงานทั้งดีและชั่วปะปนอยู่ในเมืองนี้ มันเชื่อมโยงกันเป็นวังวน ระหว่างที่แดนเล่าอยู่นั้น จัสได้ยินเสียงกระซิบจนทำให้เขารู้สึกปวดหัว แดนจึงบอกลูกชายว่า มันพยายามจะเข้าไปปั่นหัวเรา ปู่ของลูกและคนอื่นๆ พยายามปิดกั้นที่นี่เอาไว้ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนโรคระบาด เราต้องหยุดมันก่อนจะแพร่กระจาย แดนจะขับรถไปเรียกทุกคนให้มารวมกัน แมนนี่กลับมาที่บ้าน เขาสังเกตเห็นดอกไม้หน้าบ้านที่เหี่ยวแห้งผิดปกติ เขาจึงรีบเข้าไปในก็พบกับรอยเลือดและข้าวของกระจัดกระจาย เขาเรียกหาดอนน่า แต่ก็ไม่มีการตอบกลับใดๆ เสียงดังขึ้นด้านหลัง เขาหันมา ก็พบว่าเป็นนายอำเภอที่ยืนอยู่หน้าประตู ตัดภาพไปที่โรงพยาบาล มีใครบางคนจ้องมองไปที่นอร์มา นอร์มาหันหลังมา ก็พบดอนน่าที่ยืนอยู่ในสภาพผิดปกติ พยาบาลจะไปเรียกคุณหมอมาให้ แล้วก็รีบเดินผ่านเธอไป นอร์มาพาดอนน่ามานั่งลงที่เตียงพร้อมคลุมผ้าให้ และเช็ดทำความสะอาดที่เท้า แต่นั่นก็กลับทำให้ผิวหนังของดอนน่าหลุดออกมา นอร์มาตกใจและรู้ทันทีว่าโดนเข้าให้แล้ว ดอนน่าสยะยิ้มแล้วบอกว่าเป็นคนดีจังนะ และพูดแต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับความตาย นอร์มาวิ่งหนีและพยายามขอความช่วยเหลือ แต่ก็พบว่าพยาบาลคนนั้นกำลังช็อก เพราะคุณหมอที่เธอกำลังไปเรียก มีสภาพคอหักตายไปเสียแล้ว นอร์มากรีดร้องด้วยความตกใจ แล้วจู่ๆก็มีเลือดกระเด็นมาโดนหน้าเธอ เป็นเลือดของพยาบาลที่ดอนน่าปาดไปที่คอแบบไร้อารมณ์ นอร์มากรีดร้องและพยายามวิ่งหนีขึ้นบันได ดอนน่าถือมีดผ่าตัดตามเธอมา เธอวิ่งหนีไปตามทางเดิน แล้วลงบันไดมาอีกฝั่ง แต่ก็ยังเจอกับดอนน่าที่ยืนดักรอเธออยู่ เธอพยายามวิ่งหนีไปทางออก แต่มันกลับล็อก เธอจึงเปลี่ยนไปเข้ามาในห้อง ดอนน่าดันประตูเข้ามา นอร์มาหยิบไม้ค้ำหันไปฟาดที่ดอนน่า แต่โดนดอนน่าจับไว้ได้ ดอนน่าชิงไม้มาได้ แล้วฟาดกลับ และใช้ไม้ดันนอร์มาติดกำแพงจนตัวลอย ตัดภาพมาที่แดน ที่มาที่บ้านของบิล แต่บิลนั้นกลับถือปืนออกมา และไล่เขาออกไป แดนไม่ยอมกลับ และถามบิลว่านายทำอะไรลงไป บิลได้สารภาพว่าเขาแค่อยากได้ลูกชายกลับมาเท่านั้น แดนเลยบอกว่าจะช่วยเขา จัสรีบขับรถไปที่โรงพยาบาล แล้วรีบวิ่งมาดูนอร์มา แต่ก็ไม่เจอเธอแล้ว เขาพบรอยเลือดที่พื้นเขียนเป็นคำว่าฟาร์ม แมนนี่กับนายอำเภอมาถึงบ้านของบิล พร้อมๆกับจัสที่ขับมาถึงเช่นกัน เขาบอกกับพ่อว่านอร์มาอยู่ที่ฟาร์มนั้น แดนไม่อยากให้ลูกเข้ามายุ่ง แต่จัสยืนยันจะไปด้วย แดนทำใจอยู่สักพัก แล้วบอกลูกชาย ให้อยู่ใกล้ๆเขาไว้ บิลบอกแผนกับทุกคน เขาจะให้แดนเข้าไปข้างในเพื่อช่วยนอร์มา ส่วนเขาจะเข้าไปหาทิมมี่และล็อกลูกชายตัวเองไว้ แล้วให้แดนเผาบ้านหลังนี้ไปเลย แดนฟังเสร็จก็ตกใจ เพราะนั่นหมายความว่าบิลจะยอมตายไปพร้อมกับร่างลูกชายของเขา เขาอยากจะโอบกอดลูกในวันที่เขาต้องจากไป เหมือนกับวันที่ลูกชายของเขาได้เกิดขึ้นมา มาเจอรี่ให้ปืนกับจัสและแมนนี่ แล้วเธอกับเบนสันจะไปที่ฟาร์ม แดนบอกลูกชายว่าให้เล็งไปที่ดวงตาของมัน เป็นทางเดียวที่จะจัดการมันได้ ส่วนนายอำเภอก็เตรียมราดน้ำมัน และเฝ้าระวังอยู่นอกบ้าน ทุกคนเข้าไปในบ้าน บิลขึ้นไปดูชั้นบนคนเดียว อีกสามคนที่เหลือให้สำรวจที่ชั้นล่าง นายกเทศมนตรีเบนสันเข้ามาที่โรงนา พอเขาเปิดเข้ามาก็พบกับความมืด เขาค่อยๆก้มสำรวจดูทีละคอก ทีละคอก แต่ก็ไม่พบอะไร จนเขาเดินมาเช็คดูคอกในสุด จู่ๆเขาก็โดนบางอย่างดึงหายเข้าไป สลับมาที่บ้าน ทั้งสามคนเดินมาถึงห้องอาหาร มีเสียงดังมาจากขั้นสอง ก็รีบเปิดประตูมาดู แล้วเรียกหาบิล มาเจอรี่เดินเข้าไปโรงเลี้ยงอีกหลัง เธอค่อยๆสำรวจไปรอบๆ เธอได้ยินเสียงบางอย่างอยู่ข้างหน้า เลยค่อยๆเดินมาดู พอหันหลังมา ก็โดนทิมมี่พุ่งเข้ามาจัดการกับเธอไปอีกคน ทั้งสามคนค่อยๆขึ้นไปที่ชั้นสอง แดนพบกับกระดาษรายชื่อที่ทิมมี่เขียนไว้ พร้อมสัญลักษณ์บางอย่าง แล้วบอกให้ทั้งสองคนไปกันต่อ นายอำเภอก็โดนทิมมี่จัดการไปอีกคน ทิมมี่ยืนอยู่นอกบ้าน พร้อมจุดไฟเพื่อเผาบ้านในทันที ทั้งสามคนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แดนสั่งลูกชายว่าให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็รีบไปดู แนนนี่เจอหน้ากากของพี่สาว เขาก็สงสัยว่าพี่สาวของเขาหายไปไหน ทันใดนั้นดอนน่าก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วค่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆ เธอพูดจาแปลกๆ พร้อมหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมา แล้วฟันเข้าไปที่แมนนี่ จัสกระแทกเธอจนล้ม แมนนี่เข้ามาห้ามไม่ให้ยิงพี่สาวของเขา แต่ดอนน่ากลับฟันไปที่ขาของเขา และพยายามจะหันกลับไปพุ่งเข้าหาจัส แดนมาถึงพอดี พร้อมยิงไปที่ดอนน่าจนเธอล้มลง ทั้งสองคนเข้ามาดูแมนนี่ และจู่ๆดอนน่าก็นำปืนมาแทงไปที่แดนจนทะลุ แมนนี่ตัดสินใจยิงไปที่ดวงตาของดอนน่า ซึ่งนั่นก็เป็นจุดตายของเธอ จัสรีบเข้ามาดูพ่อ และเขาก็จากไป แมนนี่เข้ามาดูร่างไร้วิญญาณของพี่สาว บิลได้เข้ามาบอกทั้งสองคน ว่าบ้านหลังนี้กำลังจะไม่แล้ว เขาเปิดทางลงไปห้องใต้ดิน แดนนี่คิดว่าอยู่ข้างล่างนี้ก็คงไม่รอดเหมือนกัน จัสได้พบกับช่องที่ถูกขุดไว้เป็นอุโมงค์ บิลบอกว่าน่าจะเป็นทิมมี่ที่ขุดไว้ จึงไม่รู้ว่าปลายทางคือที่ไหน ภาพสลับให้เห็นว่านอร์มากำลังถูกมัดอยู่ใต้ดิน บิลหยิบปืนให้ทั้งสองคนแล้ว เขาก็คลานเข้าไปก่อน ตามด้วยจัส ส่วนแมนนี่ที่ยังเสียใจแต่ไม่มีทางเลือก เลยต้องตามสองคนนั้นไปด้วย ทุกคนคลานมาสักพักก็เป็นอุโมงค์ที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ บิลเจอทางแยกสามทาง จึงบอกให้แยกกันค้นหาทางออก แล้วเขาก็คลานแยกไปทันที แมนนี่ถามกับจัสว่า ถ้าเขาเจอนอร์มาเป็นอย่างพี่สาวเขาขึ้นมา จะให้เขาทำยังไง จัสก็ตอบได้ไม่เต็มปาก แล้วจัสก็แยกไปอีกทาง แมนนี่ทำใจอีกสักพัก แล้วก็แยกไปอีกทางเช่นกัน ทิมมี่ตามมาถึงห้องใต้ดิน พร้อมคลานตามทั้งสามคนเข้ามา บิลเจอทางแยกอีกครั้งระหว่างที่แมนนี่ค่อยๆย่องไปตามทาง ทิมมี่ก็คลานตามเข้ามาอย่างรวดเร็ว สลับภาพมาที่นอร์มา เธอยังคงดิ้นเอาตัวรอด แต่หลุมที่เธออยู่มีน้ำเริ่มทะลักเข้ามา โคลนเริ่มท่วมตัวของนอร์มา ในขณะที่จัสกำลังหยิบของอยู่ ก็มีเสียงของทิมมี่ทักทายเขา เขาสาดไฟฉายขึ้นมาก็พบกับทิมมี่ แต่พอมองดูอีกที เขาก็หายไปแล้ว บิลกับแมนนี่เดินกลับมาเจอกับจัสที่นอนอยู่ด้วยความตกใจ เขาเดินปรีพร้อมตะโกนเรียกทิมมี่ จนได้พบกับเขา แล้วจ่อปืนใส่ บิลนึกถึงภาพในอดีตของเขากับลูก เขาทำใจไม่ได้ที่ต้องสังหารลูก จนเบนหน้าหนีไปอีกทาง แล้วก็ลั่นไกปืน แต่ด้วยจิตใจที่ไม่เข้มแข็งพอเขาจึงกลายเป็นศพซะเอง จัสและแมนนี่ที่มาถึง ก็เห็นทิมมี่คลานอยู่ข้างหน้า ก็รีบตามเขาไปทันที ทั้งสองออกมาข้างนอกได้สำเร็จ ทันใดนั้นแมนนี่ก็ถูกทิมมี่ลากตัวออกไป จัสพยายามยิงสกัด ทิมมี่วิ่งหนีไปทางหนองน้ำ โดยปล่อยแมนนี่ไว้ที่กับดัก จัสบอกให้แมนนี่นิ่งไว้ แล้วยื่นปืนพลุไฟให้ แล้วบอกว่าถ้าเขาไม่กลับมา ให้ยิงขอความช่วยเหลือได้เลย เขาค่อยๆเดินลงมาในน้ำ ทิมมี่ที่ดำน้ำซ่อนตัวอยู่ มันค่อยๆลุกขึ้นมาล็อกตัวจัสจากทางด้านหลัง จัสยิงสวนกลับไปแต่ก็ไม่โดนดวงตา เขาโดนทิมมี่จับกดน้ำ แมนนี่พยายามเล็งพลุไฟไปที่ทิมมี่ เขานึกถึงช่วงเวลาในวัยเด็กที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกัน พร้อมขอโทษและยิงพลุไฟเข้าไปที่ดวงตาของทิมมี่อย่างแม่นยำ พร้อมกันนั้นนอร์มาที่กำลังจะจมโคลนตาย เธอใช้แรงเฮือกสุดท้ายดิ้นจนขึ้นมาจากหลุมได้พอดี เธอวิ่งหนีจนมาเจอกับจัส หลังจากจบเรื่อง ร่างของผู้ล่วงลับได้ถูกฝังในสุสานที่คู่ควร จัสเปิดท้ายรถพร้อมย้ำเตือนความมั่นใจที่จะอยู่เมืองนี้ต่อกับนอร์มาและบอกว่าเราต้องสานต่อเรื่องนี้ ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะอยู่ปกป้องเมืองนี้ต่อ แมนนี่กอดลาจัส เก็บข้าวของของพี่สาว และมุ่งหน้าออกไปจากเมือง พร้อมบอกลาเมืองต้องสาปด้วยการยกนิ้วทักทาย จัสนั่งลงที่เก้าอี้ตัวโปรดของพ่อหน้าบ้าน หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบและรอคอยวันเวลาที่จะปกป้องผู้คนจากเมืองต้องสาปแห่งนี้ แล้วหนังก็จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีความเห็นอย่างไรบ้าง คลิปเร็วไป ช้าไป หรือมีความเห็นอื่นๆ ช่วยคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ปรับปรุงและพัฒนาในคลิปต่อๆไป หากชอบโปรดอย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ